สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มเราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy เหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์นะ เราก็จะเจอ Stick War Legacy แบบนี้นะครับ ภารกิจที่ 465 466 นั่นเอง เดี๋ยวไปที่ 465 ก่อนนะครับ ภารกิจที่ 465 Survive the Night นะครับ เอาชีวิตรอดค่ำคืน เจอกับ Dead Dead Skeleton และ Dead Leader มากมายมหาศาลเขาว่าอย่างนั้นนะ control unit ได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเจอ Dead แบบไหน ถ้าไม่มีผีพุ่งมานะ ถือว่าสบายมากครับ เล่นแบบ insane ไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin และแน่นอนว่าจะใช้เป็นนักธนูครับ เป็นหลักเลยในภารกิจนี้มั้ง <laughs> มีคำว่ามั้งอีกแล้วนะครับ เอาล่ะอันดับแรกเขายังไม่มาเนาะถ้ายังไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็เก็บแร่กันไปก่อนนะครับ เป็น stick war เก็บแร่ช่วงนี้ก็นั่งดูพี่อาร์มเก็บแร่ไปก่อนนะครับ เป็นการดูยูทูบเบอร์บังคับตัวขี้ก้างไปขุดแร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งเข้ามากันแล้ว 3 4 ตัว 5 ตัว ซึ่งเราจะสร้างคนเก็บแร่ให้ครบเต็มจำนวนก่อน จากนั้นเราค่อยสร้างเป็นอาชิดอนนะครับ ถ้าเราโจมตีเฉยๆแบบนี้เขาจะเข้าถึงตัวเราไหม มันจะมีแบบว่าชะงักนิดนึงนะครับ ซึ่งก็นั่นจะทำให้เราโดนโจมตีอยู่ดี ตัวที่มันเดินไวๆก็โอ้โห จะตายกันไหมเนี่ย ก็มีตายกันบ้าง ก็ถือว่าโอเค ไม่แย่ เป็นผีคลานกันไปครับ ผีหมอบ ผีเดิน ผีคลาน แล้วมันคลานไวด้วยนั่นน่ะ โอเค ถอยดีกว่า ถอยในที่นี้หมายถึงวิ่งไปข้างหน้าครับ นักธนูเราน่าจะปริมาณไม่มาก ไม่มายพอที่จะโจมตีเขาให้ตายได้ เพราะฉะนั้นเราจะรวบตึง นั่นแหละ ประมาณนั้นประมาณนี้ครับ วิ่งให้สุดทางแล้วก็รวบลงล่างแบบนี้ครับ แล้วก็กลับไปย้อนไปรวบใหม่ครับผม รวบตึง มาแล้วครับ Dead Leader มาแบบตัวเบิ่มๆใหญ่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าเราจุกสบายครับ ไม่อัพมาก็จุกได้นักธนูเราเริ่มยิงครับอู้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 ถือว่าจุกว่าเจ็บอยู่นะน่าทำเป็นเล่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหนีให้ห่างไกลจาก Dead Leader ครับ นั่นไง ให้ห่างไกลใช่ไหม ตายไปเลย ชึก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 ไหนครับ แทบไม่โดนเขาเลยครับ ตัวละครซอสวาดที่เราสร้างมาแทนอยู่นี่ เราก็จะทำเหมือนเดิมครับ ก็คือรวบตึง แล้วก็ไปเดินให้ Dead Leader เขาตีหน้าเรานะ เมื่อกี้นี้ ถือว่าเป็นการทดสอบการกดบล็อกไปในตัวครับ ว่าเขาตีเราแรงหรือไม่ พูดไปงั้นแหละ จริงๆเราพลาดไปโดนตีเอง โอ้ยทำไมถึงไม่เดินให้มันห่างๆ Dead Leader เนี่ยจบเรื่องจบราวครับ มาแบบนี้เลยครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ลงล่างแบบนี้ให้เขาหนีไป พอเขาไปได้สักระยะหนึ่งเราก็ขึ้นมาใหม่ ให้เขาหันหลังกลับมาแล้วเราก็เดินลงข้างล่างแบบนี้ อย่าไปโดน leader ตีเด็ดขาด เราจุกลงล่างได้แบบนี้นะ อย่างนี้ก็ได้ สบายสบายเดี๋ยวมันมีบางตัว มี Dead บางตัววิ่งไปหาเพื่อนเรา เราจะยอมให้เขาทำแบบนั้นไม่ได้มาเนี่ยตามเรามาเขาตามเรามาไหมครับไม่ค่อยตามเท่าไหร่ ไม่ค่อยเชื่อฟังเราช่วงนี้เป็นผีที่ดื้อครับดื้อดื้อพวกนี้ดื้อเพราะฉะนั้นพี่อาร์มจะรวบแบบนี้หนึ่งทีให้เขาตามเรามาครับ นั่นแหละครับเขาตามมาหมดเลยในขณะที่เราไม่โดน damage เลยนะโอ้โหปาฏิหาริย์วิ่งผ่านมาได้ยังไงอ่ะแล้วสั่งโจมตีครับพวกที่โจมตีก็คือเป็นอาชิดอนของเรานั่นเองจริงๆถ้าเอา Spearton มา block damage นี่ จบเลยนะตึงเลยนะ โอ้โห เดี๋ยว ตายไปแล้วหนึ่งเราก็อยู่อย่างนี้ก็ได้ครับเขาก็จะหันหลัง และโดนธนูเรายิงทีละ20 20มีนักธนูเบิ่มเบิ่มกี่คนคนเก็บแร่8ไอ้นี่1 31 ลบ 9ก็ประมาณ22นะครับ22คนเลยนะ23 24สร้างมาเพิ่มครับ ถ้ายิงธนูพร้อมกันแล้วโดนหลังเขาก็โดนทีละ20ใช่ไหมถ้าไม่นับว่าโดนหัวนะก็โดนประมาณทีละ400 damage ประมาณนี้ครับซอมบี้ธรรมดาไม่อาจทนทานได้ยกเว้นแต่เป็นซอมบี้แบบว่า Death Leader นะครับโอเคเราปล่อยเขาเดินไปฝั่งนู้นหน่อยนึง แล้วก็ล่อเขากลับเข้ามาครับดูเลือดครับไหลเป็นน้ำครับสบายๆครับภารกิจนี้เป็นภารกิจจุกเฉยๆเดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปว่าจะเป็นภารกิจที่ตึงแค่ไหนนะครับแต่สำหรับภารกิจนี้เป็นภารกิจที่เล่นสบายๆครับ400เท่าไหร่465เนาะ แค่นี้ก็ชนะแล้วมั้งโอ้โหนักธนูเราเพียบเลยครับใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้นักธนูก็ทั้งหมด30คนกำลังสร้างอยู่1เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มียืนยิงอยู่29นะครับ กำลังสร้าง2ละตอนนี้ก็มียืนอยู่30สบายๆนั่นแหละเรียบร้อย6นาที11วินาทีถือว่าไม่แย่ครับไม่แย่แล้วก็ไม่ดีถือว่ากลางๆถ้าอัพมาใส่ skin มาก็จะตึงกว่านี้465ผ่านต่อไป466ภารกิจที่466ทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับเจอกองกำลัง united tribe นะครับและ Swift Giant ศัตรูจะเริ่มต้นด้วย Swift Giant นะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วย Golden Spearton ไม่อัพไม่ซื้อไม่ skin ถ้าแพ้ค่อยว่ากันถ้าพี่อาร์มเข้าใจถูกใช่ไหมก็คือว่า Swift Giant ตัวนี้เขาจะเดินมายัดหน้าเราใช่ไหม อะไรไม่รู้แต่เราไปก่อนครับช่วงนี้ก็เป็น stick war เก็บแร่ในขณะที่ Golden Spearton นี่ก็จะเป็น stick war ปาหอกครับมีด้วย stick war ปาหอกเราจะรอให้เขาหันหลังนะครับซึ่งเขาหันแน่นอนนั่นแหละครับและนั่นคือโอกาสของเรา 2,400 damage ตึงๆนะหลังจากนั้นเราก็จะเดินวนเวียนอยู่แถวนี้เพราะว่า Golden Spearton ถ้าพี่อาร์มจำไม่ผิดเขาจะสามารถ reset นั่นไง reset หอกขึ้นมาได้ทุกๆ12วินะครับ เราจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นยกเว้นคนเก็บแร่โอพี่อาร์มไม่อยากจะฆ่า Spearton พี่อาร์มต้องการฆ่าแค่ Sword ครับเพราะว่ามันวุ่นวาย นั่นแหละครับเอาแค่ Sword พอครับ Spearton ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่ต้องฆ่าเขาก็ได้ครับเขาทำอะไรเราไม่ได้ damage เขาไม่หนา แต่ Swift Giant เนี่ยแหละอย่างหนาตราช้าง คนเก็บแร่1 2 3 4 5 6 7 8 8คนโอเคครบละSwift Giant เขาจะเดินกลับบ้านไหมนะอุ้ยไม่เดินกลับบ้านครับไม่เดินกลับบ้านไม่เป็นไรครับ เราจะปาหอกครับ 1,200 ตายไหมไม่ตายด้วยเราเล่นเป็นอะไรดีจอเวทแล้วกันเนาะตึงๆสบายๆไป ชืบตาย แม่พวกนายดิบังอาจมาตีบ้านเราโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเล่นพี่อาร์มจะเล่นเป็นจอมเวทนะครับก็สร้างจอมเวทมันตึงๆเลย8คน Swift Giant เขาโจมตีเราเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นการมีจอมเวทเยอะๆก็จะเป็นอะไรที่ดีแต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ ฆ่า Sword ก่อนแล้วก็เอาหอกไปโยนใส่ คนเก็บและอ้าวไม่โดนด้วยให้มันได้อย่างนี้สิแต่ว่าเราก็จะไม่ให้เขาเก็บแร่นะครับเพราะว่าพี่อาร์มก็จะยืนขวางอยู่อย่างนี้แหละมาแล้วเหยื่อของเรามาแล้วครับ เก็บฝั่งไหนครับเก็บฝั่งบนหรือฝั่งล่างครับเก็บฝั่งบนใช่ไหม ฆ่า Sword คนนี้ไปก่อนแล้วก็โยนหอกเรียบร้อย 1,260 เพียงเท่านี้ก็น่าจะจบแล้วนะ กับภารกิจนี้นะครับการที่เราได้เกาะทองมาเนี่ยมันก็ถือว่าโกงแล้วล่ะถึงแม้ว่าฝั่งเขาจะมี Swift Giant แต่ว่าด้วยความเกาะทองครับมัน cooldown หอกทุกๆ12วินาทีอ่ะพี่อาร์มว่าไอตัวนี้เนี่ยโหดกว่าอาเทยอสอีกนะ อาเทยอสไม่ cooldown หอกนะครับเพียงแต่ว่าโจมตีเร็วแรงนี่คือ unit ที่โหดกว่าอาเทยอสครับแล้วถ้าพี่อาร์มจบเกมเลยได้ไหมอย่าใจเย็นเอาชัวร์ๆครับเอาชัวร์ๆไม่อยากต้องไปเล่นรอบที่2เราก็จบกันไปแบบชัวร์ๆเดี๋ยวพี่อาร์มจะสร้างจอมเวทสัก4คนนะครับเพราะฉะนั้นพี่อาร์มก็จะต้องมีจอมเวทอีก1คนนั่นเองลุยกันไปเลยจอมเวท5คนพร้อมกับกอทอง1คนครับถ้ากำลังเสริมเขาเป็น Swift Giant พี่อาร์มก็จะถอยทัพนะครับแล้วก็เอาหอกโยนหอกโยน เราจะไม่บวกมั่วซั่วนะครับแต่ตอนนี้เราก็ตีบ้านแบบมั่วซั่วไปก่อนเพียงแค่กองกำลัง minion แล้วก็ก่อทองก็ทำให้เลือดไหลเป็นน้ำได้แล้วเราดูกำลังเสริมเขาดีกว่าครับกำลังเสริมว่าไงครับกำลังเสริมมาเป็น Sword มากมายครับแล้วก็ มีเป็นคนยักษ์เป็น Swift Giant นะครับเดี๋ยวถอยแล้วก็เอาเวทยิง สลับกันไปแบบนี้นะครับ พอพวก Sword ตายหมดเราก็ฆ่าคนยักษ์เลยครับ เริ่มจากเอาหอกโยนไปแล้วก็กองกำลัง minion ไปแซะขาคนยักษ์ครับซึ่งเราก็แอบมาตีคน <laughs> มาตี Sword ตรงนี้ อย่าทำเรา ขูดู Swift Giant มันตีครับเลือดเหลืออยู่นิดเดียวก็ยังไม่สามารถที่จะเอาเขาลงได้นะครับ มีแต่ลิฟต์เท่านั้นที่เอาเขาลงได้อ้าวตายไปแล้วครับโดนเวทโจมตีบึ้มบึ้ม โยนหอกไม่โดนอีกละ ทำไมวันนี้โยนหอกไม่แม่น โอเคไม่เป็นไรจะโยนหอกแม่นไม่แม่นยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ก็จบเกมครับ เรียบร้อย6นาที29วินาทีเหรอเวลาเท่าๆกับภารกิจที่แล้วเลยนะครับถ้าสมมุติว่าพี่อาร์มเล่นเป็น skin สายฟ้าล่ะเนี่ยถ้าเป็นสเปียร์ตอนสายฟ้าล่ะเราจะมาดูกันว่าเกาะทองจะแสดงผลสายฟ้าไหมนะครับอัพไปด้วยเลยก็ได้อะอันนี้ลองดูเฉยๆนะครับแถมถือว่าเป็นบริการพิเศษจากช่อง CatZGamer นะครับเอาล่ะเราไปบุกเลยแค่จะดูว่าเกาะทองสามารถแสดงผลสายฟ้าได้หรือไม่นะครับแค่นั้นเอง โยนหอกโชว์ไม่แสดงผลสายฟ้าโอเคครับโอเคประมาณนั้นประมาณนี้ขอหอกมาก่อน จะโยนใส่ยักษ์นั่นแหละ ตึ้มเรียบร้อยเอาล่ะครับผมแล้วนี่ก็คือภารกิจที่ 465 และ 466 นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ